ใครที่อยากตีแรงมากขึ้นครับ ใครที่อยากพัฒนาตัวละครอัพค่า status ไปให้สูงที่สุดครับ คลิปนี้ต้องบอกเลยครับ เกี่ยวกับการทำตัวละครอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ play to earn นะ ไม่ได้แบบว่าเล่นแล้วแบบว่าจะได้ตังค์มากขึ้น แต่มันเป็นผลอ้อมครับ ถ้าเราทำตัวละครไปเยอะๆมากขึ้นทำให้เราฟาร์มมอนทำให้เราเปิด object ของตัวเกมแต่ละอย่างเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถหาเหรียญได้เยอะมากขึ้นใช่ปะถ้าเรานะครับทำการอัปเกรดเลเวลของตัวเองและตีแรงๆมากขึ้นครับ เราก็จะลงดันทุกดันได้นะครับ นี่นะมันก็จะปลดล็อกให้เราทำให้เราเนี่ยหาเหรียญได้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าดันพวกนี้เนี่ยทำให้เราได้ตัวเกล็ดมังกรนะครับหรือทองในเกมเนี่ยสามารถแลกเหรียญต่อวันได้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับอย่างเช่นดัน Crusade เนี่ยครับยิ่งเราแบบว่าดันขึ้นสูงเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหโอกาสในการได้แบบว่าเกล็ดมังกรนี่เยอะมากเลยนะและทีนี้ครับเรามาดูหลักๆเลยว่าผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปอัปเกรดตัวละครให้มันเก่งมากขึ้นโดยแบบไหนครับไปกันครับ
ใครชอบหรือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ
เอาล่ะจากแรกๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูว่าการอัปเกรดนะครับของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นปัจจัยหลักๆสำคัญเลยครับว่าสัตว์เลี้ยงที่เราใช้ในการร่วมตีนะครับร่วมทำอ่าร่วมตีร่วมต่อสู้ด้วยเนี่ยต้องเป็นสัตว์อัปเกรดแบบไหนนะครับหลักๆเลยเราต้องมาอัปเกรดตัวนี้ครับซึ่งเป็นสัตว์พื้นดินที่เราสามารถนำไปต่อสู้ได้นะครับหลักๆเลยแล้วแต่เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆใช้ตัวไหนตัวไหนที่เหมาะกับสายตัวเองมากกว่าครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะชอบตัวที่แบบว่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็อาจจะลดพลังป้องกันนะครับฝ่ายตรงข้ามลงนะนี่ก็จะอาจจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะแต่ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับ คนที่ไม่ได้แบบเป็นสายเติมนะครับหรือสายเติมน้อยเนี่ยไม่ชอบอ่าไม่ค่อยมีสัตว์ทองใส่นะครับหรือหาสัตว์ทองยากส่วนใหญ่นะครับคนที่มีสัตว์ทองเนี่ยหนึ่งก็คือต้องเป็นคนที่ดวงดีนะครับ <laughs> โอ้โหอันนี้ผมไม่อยากพูดเลยว่ะอย่างที่สองนะครับคนที่จะมีสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ทองเนี่ยเยอะนะครับก็คือคนที่สุ่มบ่อยๆนะครับและคนที่เขาเติมเหรียญเข้ามานะครับก็จะมีในส่วนของเกล็ดมังกรเยอะใช่ไหมก็จะสุ่มกาชาแบบว่าโอ้โหได้เยอะพอสมควรเอาล่ะทีนี้เราจะไม่พูดถึงครับสิ่งที่ผมแนะนำเลยสำหรับคนคนที่ไม่ค่อยมีสัตว์ทองและก็คนที่อ่าไม่ค่อยเติมนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้สัตว์แดงนะครับเพราะว่าสัตว์แดงเนี่ยมันหาได้ง่ายนะครับเราสามารถไปตีบอสนะครับต่อวันเนี่ยได้แล้วเราจะได้สัตว์แดงมาเยอะมากพอสมควรครับและเราก็สามารถเอาสัตว์แดงตัวนั้นเนี่ยอัปเกรดนะครับอัพขั้นให้ตัวละครของเราได้นะและอีกอย่างหนึ่งครับก็ถ้าเรานะครับมีกล่องเนี่ยกล่องโทเค็นนะครับยิ่งจะทำให้เรามีสัตว์แดงที่เก่งมากขึ้นมันเก่งยังไงครับเราไปดูตัวนี้เลยครับที่ผมทำไว้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าสัตว์แดงของผมเนี่ยตัวนี้นะครับทำไมมันมีขีดสามขีดอยู่ตรงนี้ครับอ่า เพื่อนๆจะเห็นว่าขั้นสุดของมันที่เราทำได้เนี่ยคือขั้น เอส เอส ใช่ไหมครับ อันนี้เราจะไม่พูดถึงแต่ปัญหาก็คือว่าสูงสุดนะครับที่เราทำได้ก็คือบวกห้าอ่าแต่เราสามารถข้ามขั้นมันไปได้ครับโดยการที่เราต้องหาตัวซ้ำ ตัวซ้ำของมันครับมาและเราก็สามารถบวกขึ้นมันไปได้อีกครับโดยการกดเข้าไปที่เหนือชั้นครับเราจะเห็นว่าเหนือชั้นเนี่ยก็คือเราต้องเอาตัวของมันนะครับมานะแล้วทำการตีบวกครับอ่ามันก็จะทำการเพิ่มครับจะเพิ่มบวกหนึ่งและก็บวกสองบวกสองนี่คือสูงสุดนะถ้าเรามีตัวซ้ำนะครับถ้าใครดวงดีนะครับบวกแล้วติดบวกสองโอ้โหอย่างเช่นถ้าผมมีอีกตัวซ้ำนะผมเอามาตีเนี่ยผมจะกลายเป็นบวกสิบเลยนะถ้าผม มีโอกาสได้บวกสองนะครับเพิ่มสูงสุดนะโอ้โหถ้าสัตว์เลี้ยงบวกสิบนี่มันยิ่งโหดไปใหญ่นะครับยิ่งเราตีบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะเหนือชั้นไปเรื่อยๆนะยิ่งโหดนะครับตัวนี้ของผมนะครับตอนนี้ก็คือบวกแปดเนี่ยผมสามารถมี ซี พี นะครับให้กับมันได้ สามหมื่นหกพัน เลยนะถือว่ามันเก่งเพิ่มขึ้นเยอะมากครับดูค่า stack นะครับตรงนี้ก็ได้นะมันก็จะยิ่งเพิ่มไปตามจำนวนตีบวกนะครับไม่เกี่ยวกับออฟนะไม่เกี่ยวกับออฟออฟนี่เราไปทำเองนะครับออฟเนี่ยสุ่มเอานะตรงนี้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆละกันว่าจะให้ออฟมันแรงมากขึ้นเท่าไหร่นะแต่ว่าค่า status หลักพื้นฐานของมันเนี่ยมันจะแรงมากขึ้นตามจำนวนบวกของเรานะครับยิ่งเราเหนือชั้นขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหยิ่งโหดนะครับและทีนี้วิธีหานะครับวิธีหาเนี่ยก็คือตราแดงนะครับตาแดงเนี่ยตาแบบนี้นะเราต้องหามาให้ได้นะครับตาแดงก็คือต้องเป็นตาสัตว์เลี้ยงของมันด้วยนะครับนี่คือคือตัวนี้ครับอ่ายิ่งเราไปจับมันนะครับถ้าผมเนี่ยพยายามหานะครับเอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะตัวนี้นะครับก็พยายามวิ่งหาอยู่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นนะครับว่าตัวนี้มันอยู่ตรงไหน คอมเมนต์บอกผมด้วยนะแล้วคอมเมนต์สถานที่ด้วยนะครับถ้าผมรู้เนี่ยโอ้โหผมจะบวกแบบรัวๆเลยนะครับแล้วก็ไปจับรัวๆเลยนะอันนี้ก็เป็นความสำคัญนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าจะเลือกสัตว์แดงตัวนั้นนะตัวไหนที่อยากจะปั้นยาวๆนะครับแล้วก็อยากจะเหนือชั้นมาเรื่อยๆแต่ถ้าเราเอาสัตว์ทองข้อเสียที่ผมว่าสัตว์ทองน่ะไม่อยากให้ทับเท่าไหร่เพราะว่าสัตว์ทองมันหายากนะครับอย่างเช่นถ้าผมใส่ตัวนี้นะเข้าไปเนี่ยถ้าผมจะเหนือชั้นให้มันได้เนี่ยโอ้โหเผื่อจะ หาตัวซ้ำได้นะครับคือต้องเสียเงินเสียทองเท่าไหร่นะเผื่อจะทำได้นะครับอันนี้ก็คือการเพิ่มความแรงนะครับอ่าทำให้เราเก่งมากขึ้นเพราะว่าถ้าเรามีตัวสัตว์เลี้ยงนะครับคอยประจำตัวกับเราเนี่ยนี่นี่ก็คือตัวนี้สัตว์เลี้ยงพื้นดินเนี่ยเอ่อจะทำให้เราเก่งมากขึ้นนะครับเออผมเลือกอ่าธาตุนะครับธาตุเนี่ยธาตุมืดนะตัวสัตว์เลี้ยงผมเนี่ยถ้าไปตีธาตุมืดเนี่ยมันยิ่งแรงมากขึ้นนะครับโอเคทีนี้เรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งครับที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเพิ่ม ซี พี และแรงมากขึ้นโดยค่าที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเรามาดูตรงคำว่าเติบโตนะครับเติบโตเนี่ยมันจะมีประทับตาคิตันใช่ไหมนี่ตัวนี้แหละครับยิ่งจะทำให้เราแรงมากขึ้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับข้างหลังเนี่ยเปอร์เซ็นต์เยอะจัดเออความเสียหายเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับตัว snap นะครับก็คือ damage นะครับ damage strike ของเราเนี่ยมันจะเพิ่มแรงมากขึ้นครับสูงสุดก็คือเจ็ดเปอร์เลยนะโคตรแรงเลยครับเจ็ดเปอร์บอกเลยนะคือเจ็ดเปอร์เนี่ยมันจะเอาไปรวมตรงไหนใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าเราทำได้เจ็ดเปอร์ใช่ไหมความเสียหายเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเราดูจากค่า status ของเรานะครับกดค่า status ขึ้นมานะปึ๊บ ค่าความเสียหายตรงนี้ครับเห็นไหมผมสูงสุดตอนนี้ที่ผมได้คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วถ้ามันติดความเสียหายนะครับโอ้โหบอกเลยนะความเสียหายมันยิ่งแรงยิ่งเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ยิ่งทำให้ damage ของเราเวลามันตีออกไปเนี่ยมันยิ่งจะแรงมากขึ้นนั่นเองครับตรงนี้แหละครับที่แบบว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องทำนะครับและผมจะบอกว่าเราสามารถหาตัว เกล็ดคริสตัลตรงนี้ครับเอนเซนคริสตัลตรงนี้เนี่ยมาเพิ่มได้อย่างไรครับโดยวิธีหานี่ง่ายๆเลยครับแต่คนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำเพราะว่ามันเสียเวลามากๆครับในการทำนะมันจะทำได้โดยจากการย่อยครับคริสตัลที่เราหาได้เนี่ยมันจะเป็นมันจะเริ่มตั้งแต่สีขาวสีฟ้านะครับสีม่วงสีแดงนะไอ้คริสตัลพวกนี้นะครับซึ่งคริสตัลพวกนี้เนี่ยก็คือการไปตีมอนนั่นแหละตีมอนนะพอเราตีมอนนี่เรื่อยๆนะครับมันก็จะย่อยแต่ผมแนะนำว่า ยิ่งเรานะครับไปตีมอนที่มันเป็นพื้นหลังสีฟ้าสีม่วงนะครับสีแดงยิ่งดีสีแดงเราส่วนใหญ่เราจะได้จากบอสใช่ไหมพอเราตีบอสเสร็จเราก็จะได้นะครับเราย่อยมามันก็จะได้เยอะใช่ไหมสำหรับตาพวกนี้นะครับมันก็จะนำมาให้เราประทับตาแล้วก็อัปเกรดให้มันเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นของผมนะครับตอนนี้คือผมตีตัวสีฟ้าอยู่ใช่ไหมนี่ผมก็จะปล่อยแช่อยู่อย่างนี้เลยครับควบคู่กับอ่าภารกิจนะครับภารกิจขั้นสูงนะอ่ามันก็จะให้ตีมอนพวกที่เป็นพื้นหลังสีฟ้าแบบนี้ครับอ่าถ้าเราอยากจะง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราอยากจะไปฟาร์มไปเก็บตรานะครับคิตตันเนี่ยเรื่อยๆนะให้เรากดมาที่ตรงคำว่านะครับการท้าทายนะอ่าไม่ใช่ดิการเติบโตนะครับแล้วก็ผนึก monster นะนี่ก็คือไปเก็บพวกนี้แหละครับไปเก็บผนึก monster ก็คือเก็บคำอ่าเก็บสมุดนะครับสมุด monster นี่แหละอ่าไปเก็บพวกนี้ครับ เราก็จะเห็นมอนนะเห็นไหมทำไมอ่าผม max หมดนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆผม ผมไม่ค่อยเวลนะครับผมก็ไปหาเก็บนะว่างๆนะครับผมไปเก็บนะเก็บพื้นม่วงก็ดีนะครับเก็บพื้นเนี่ยพื้นม่วงยิ่งพื้นม่วงนะเวลาเราย่อยสลายมันเนี่ยเราได้ยิ่งคริสตัลเอนเซนเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับอ่ายิ่งเป็นสีแดงยิ่งดีนะครับพวก monster ส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นสัตว์ที่เราสามารถจับได้ด้วยอ่าเพื่อนๆนะถ้าไปควบคู่กันแล้วนะครับเพื่อนๆก็เตรียมตัวตรานะครับจับสัตว์เนี่ยให้มันเยอะด้วยเหมือนกันครับยิ่งเรามีตราสัตว์พวกนี้นะครับก็เวลาเราไปฟาร์มด้วยเราก็จะยิ่งได้ตัวสัตว์เลี้ยงจับสัตว์เลี้ยงไปด้วยนะครับอ่ะจับสัตว์เลี้ยงไปด้วยแล้วก็ได้ตาเอนเซนคิตตันไปด้วยนะครับยิ่งคุ้มไปใหญ่อ่ะยิ่งเราทำอะไรในสิ่งเดียวนะมันยิ่งคุ้มไปใหญ่นะครับเราก็จะได้ตาพวกนี้นะครับมาอัพโอ้โห บอกเลยมันนะครับตราพวกนี้นะครับเราสามารถหาได้ฟรีได้ด้วยนะหาได้ฟรีได้ด้วยนะครับโดยการที่เราลง พี วี พี ทุกวันนะครับถ้าเราลงโหมด พี วี พี ทุกวันเนี่ยยิ่งทำให้เราอ่าได้ตรานะครับนี่อย่างเช่นอ่า Guild War นะครับอ่า พี วี พี Guild War นะสมมุติว่าเรากดเข้าไปอ่ามันก็จะมี Guild War นะครับอ่าเราเข้าไปที่ตรงกิลก็ได้นะครับสงครามนะเนื้อหากิลอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมสงครามกิลสามกิลสาม วี สามกิลสาม วี สามก็มีทุกวันอยู่แล้วนะครับสองอ่าเวลาสามทุ่มนะครับขึ้นไปนะสามทุ่มขึ้นไปแล้วก็มีช่วงอ่าเจ็ดโมงเช้าด้วยนะครับไปหาสิบโมงเนี่ยแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับก็ไปลงนะสงครามกิลก็มีด้วยนะครับสงครามกิลก็มีให้เราต่อสู้กันประจำนะครับถ้าเราลง สงครามกิลพวกนี้ครับเราก็จะได้กล่องนะครับกล่องเนี่ยเขาเรียกว่ากล่องอ่าตรานะครับตราโทอ่าตราสัตว์เลี้ยงนะครับเราก็เอาตราสัตว์เลี้ยงมาเปิดนะครับก็ลุ้นนะเมื่อคืนผมก็ลองเปิดดูแล้วนะครับผมก็ได้ในตัวตราสัตว์ทองด้วยดูดิโอ้โหโคตรแจ่มอ่ะเออมาได้ไงไม่รู้นะครับได้ตานี้ก็ไปจับสัตว์ทองมานี่โอ้โหโคตรแจ่มเลยแต่สัตว์ทองผมจะเอาไปใช้นะกับยัดคัมภีร์บ้านนะครับก็วิธีการนะครับในการทำเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มค่า damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าว่างนะครับก็ไปหาเก็บสะสม ผนึกนะครับทำให้เราเก่งด้วยนะและก็อย่าลืมนะครับมันมีขั้นสองด้วยนะพอเราทำขั้นหนึ่งเนี่ยเราต้องอัพไปถึงเลเวลยี่สิบนะครับเพราะว่าทุกช็อตเนี่ยทุกค่าสถานะนะครับอย่างเช่นค่าความเสียหายเนี่ยคืออันแรกนะครับอ่าถ้าสมมุติว่าเราอัพนะเราต้องอัพให้เต็มนะครับเลเวลยี่สิบเลยนะอ่ามันก็ต้องใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับอัพเต็มเลเวลยี่สิบเราก็ได้พลังโจมตีบวกสี่ร้อยสี่สิบหกนะครับมันก็จะได้ค่า stat ทุกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่นะแล้วก็ค่าที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยและเราอย่าลืมนะครับตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะอันที่สองเนี่ยเราจะได้อะไรเราก็ดูตรงนี้นะครับเห็นไหมค่าความเสียหาย skill นะครับทักษะนะ skill เนี่ยมันก็จะอัพเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับอ่ะยิ่งเราอัพสูงเท่าไหร่นะมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นและอย่าลืมนะครับขั้นสองมันก็มีด้วยนะครับโอ้โหโคตรตึงอ่ะบอกเลยเกมนี้คือยาวมากๆขั้นสามก็มีด้วยนะครับนี่เห็นไหมระดับสามระดับสี่โอ้โหมันไล่ไปแบบนี้ครับเอาเวลาว่างใช้เป็นประโยชน์ก็ได้ครับถ้าใครไปซีเรียสเรื่องอ่าเลเวลนะอย่างเช่นผมเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเลเวลนะครับผมก็จะเก็บตรงนี้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับให้มันแรงมากขึ้นแล้วก็พยายามปลดล็อกทุกอย่างนะครับถ้าเราจะหาเหรียญในอนาคตนะเราก็ต้องปลดล็อกฟังก์ชันทุกอย่างนะครับอย่างเช่น dungeon เนี่ยเราต้องปลดล็อกให้ได้ทั้งหมดยิ่งเราไปดันสูงๆเราก็จะยิ่งได้ตัวเกียรติปกรณ์ยิ่งเยอะนะครับโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นประโยชน์ในคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิป Icarus Guild War ด้วยครับผม